สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋วจะพาไปติดตั้งนะคะ ติดตั้ง Website ของ Theicon เนาะไว้ที่หน้าจอมือถือของทุกท่านที่สมัครเข้ามาใหม่ ยังไม่รู้วิธีการติดตั้งนะคะ ไปกันเลยนะคะ เข้าที่นี่เลยค่ะ Google Chrome นะคะ หรือ Google เฉยๆก็ได้เนาะ แล้วเราก็ไปเขียนคำว่าอ่า The Icon System นะคะ The Icon อ่า System นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยตัวข้างบนนี้เลยเนาะ แล้วพอเรามาถึงหน้านี้นะคะ อย่าเพิ่งใส่รหัสเข้าไปเนาะ ให้สังเกตที่ สาม จุดขวามือข้างบนนะคะ แตะเข้าไปแล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นมา เขาก็จะบอกให้เราว่าเพิ่มลงไปในหน้าจอหลักนะคะ ตัวนี้เลยกดเข้าไปนะคะอ่าแล้วเราก็ไปกดเพิ่มเลยค่ะ กดเพิ่มไปแล้วนะคะ แล้วมันก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของเราเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวติพาไปเช็คเลยนะเราก็กลับไปที่หน้าจอหลักของเรานะคะ โอเค นี่ของติ๋วมาแล้วเยอะเลย ติ๋วไปดาวน์โหลดมาไว้เยอะเลย นี่เลยค่ะ The Icon System เราก็กดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเราก็ใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสซึ่งติ๋วมีรหัสของติ๋วเรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนจะใส่รหัสเข้าไปก็ตรงที่แม่ทัพแม่ทีมส่งให้ให้ให้ทุกคนเลยนะ แล้วก็ไปใส่รหัสของตัวเองแล้วก็เข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบแล้วก็จะมาประมาณนี้เนาะ แล้วทุกคนก็เข้าไปดูรายละเอียดของ Website ของตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ ให้ถามนะคะ แม่ทัพแม่ทีมได้เลยนะคะแม่ทัพแม่ทีมยินดีที่จะดูดูแลทุกคนเลยนะคะ ท่านใหม่ๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ สอบถามได้ตลอดเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ